อ้าวแล้วก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยครับผมนี่ก็ในช่อง Maggie Gamer ยู วันนี้ก็มาอยู่ใน เอ่อเกม Plants versus. Zombies สองนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก้จะให้ดูว่าจะไปถึงด่านไหนแล้วนะครับทุกคน เพิ่งเล่นนะครับไอ้พวกนี้ยังไม่มานะครับ ทุกคน นี่นะครับมันถึงด่านที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ผ่านมาเยอะแล้วเนี่ย ด่านที่สิบเจ็ดตรงนี้นะครับอุ้ยใกล้ถึงบอสแล้วนะครับทุกคน เราใกล้ถึงบอสแล้ว อึ๊บนี่แค่หมุนแค่นี้ก็จะถึงบอสแล้วครับทุกคนเอาเป็นว่าแล้วก็ไปเล่นกันเลย อู้ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ประมาณครับ ต้องอ่าน ถ้ามีเข้าบ้าน เราก็เป็นแชมป์ในเกมนี้อยู่แล้วครับ อันดับแรก ของชอยไปนะครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้แล้วอันนี้อันนี้ อันนี้นะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถสู้ซอมบี้ได้แล้วนะครับทุกคน อันดับแรกนะครับ ทานตะวันไว้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็วางทานตะวันไปอีกนะครับวางแค่แถวเดียวนะครับทุกคนถ้าซอมบี้มาเนี่ยเราก็ต้อง เออ วางถั่วไปก่อนนะครับทุกคนแล้วค่อยวางฮงชอยไปนะครับ แล้วก็ต้องรอนะครับทุกคนอึ๊บ และถ้าฮง ถ้าไอซอมบี้มาเราก็วางฮงชอยไปนะครับทุกคน แล้วก็ให้มันสกัดอยู่ตรงนั้นถ้ามันสกัดเสร็จเราก็ ขุดเลยครับนี่ที่ขุดตรงนี้ นี่ครับ แล้วเราก็ต่อยไปเลยครับ นี่ครับ ทุกคน เราก็ ซอมบี้มาแล้วก็ หน้ากากหมอกระดำมาแล้วครับทุกคนของแม็กกี้นะครับอืม เราก็วางไว้นะครับ ให้ตัวไฟมันเนี่ยเราก็ต้องวางน้ำแข็งไปนะครับทุกคน น้ำดับไฟนะครับ ของชอยเนี่ยวางตรงนี้เลยนะ ขุดดีกว่า ตัวของเราก็ไม่มานะครับจะขุดจะวางอะไรกันแน่นะครับทุกคน แล้วก็วางไว้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าจะเอาไอเทมนะครับเราต้องทำที่ทานตะวันก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันอาจจะเพิ่มเงินให้เราเงินเราจะไม่หมดนะครับทุกคนเนี่ยมีสี่ร้อยแหละ ก็วางของชอยต่อยไปนะครับทุกคน นี่ก็ขุดนะ ก็วางไปนะครับทุกคน หรือว่าถ้าทุกคนไม่อยากใส่ไอเทม มันนะครับก็ไปใส่ไอตัวอื่นได้นะครับทุกคน โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเรื่องอะไรรู้ไหมครับฟาดโซฟาครับทุกคนตอนเนี้ย เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก นี่ครับทุกคน แล้วก็วางอันนี้ต่อยข้างหลังไปนะครับ แล้วก็ต่อยไปนะครับ แล้วก็ต่อยไปเลยนะครับ วางอันนี้ไปก่อนนะครับ ก็ต่อยเลยนะครับ นี่ครับแค่เดียวก็ชนะละ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะได้เออ รางวัลมานะครับทุกคน หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ กดไปครับวันนี้เราก็จะมาเล่นสองด่านนะครับทุกคน อีกด่านหนึ่งนะครับ ด่านนี้น่าจะยากนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้โหสวยแล้ว <laughs> ทานตะวัน ไม่ได้อะครับทุกคน หมดหวังเลย โอ้ไม่ได้ทำไมดีนะ อันนี้อันนี้อันนี้เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห มันช่างเยอะแล้วนะ ของชอยไปนะครับ มวยปั้มของเรา เราก็เริ่มเลยนะครับทุกคน เอาละครับตอนนี้ก็ มาแล้วครับทุกคนซอมบี้ แล้วก็ให้ต้นไม้มันยิงเลยนะครับแล้วเราก็รอ คูลดาวน์นะครับทุกคน ยิงเลยนะครับ โหตอนนี้มาเยอะมาก มวยปล้ำของเรานะ น่าจะช่วยได้นะครับ อ่า ก็มาเลยครับ เดี๋ยวหนังนี้จบเลยนะครับทุกคน เฮ้ยทำไมดีอ่ะ โอ้โหมันมาเยอะมากเลยทุกคน อ่าใช้ไอเทมไปนะครับ โอ้ยใช้ไม่ได้แล้ว อืม ให้มันยิงโอ้โหมันมาแบบ อะไรกันครับ ให้เหลือครึ่งตัวเลย มาก็มาดิครับ เออวงไฟต่อยเลย ต่อย เออวงไฟต่อยไปเลยนี่นี่ครับทุกคนและเราก็รอให้ชนะนะครับ ทำไมดีอ่ะ ต้นไม้เราจะสู้ไหวเหรอเนี่ย โอ้ยจะสู้ไหวเหรอเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าเริ่มใหม่แล้วกันนะครับ แบบสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ มันสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ มาเลย ครั้งนี้ ข้างนี้นะ อะไรครับ อ๋อเดี๋ยวกินครับขอจะกินเกแป๊บนะครับ แล้วก็ เอาเลยนะครับทุกคนแบบ โหดเจี๊ยดนะครับโหดเจี๊ยดบอกเลยว่าโหดเจี๊ยด อืมเป็นไงต่อยหัวขาดเลยนะครับ บอกเลยว่าโหดมาก โหดมากแม่ เราให้ต้นไม้ยิงไปเลยนะครับ มันน่าจะสู้ได้ครั้งเนี้ย แบบ ต้นไม้ยิงเยอะมากนะครับทุกคน ผมบอกเลย เยอะมาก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  โอ้โห <laughs> มันห้าวมากเลยนะครับทุกคน อืมยิงมาดิมาดิมาดิยิงเลยยิงเลยยิงให้ตาย <laughs> ไม่ได้หมาย ถึงคุณผู้ชมนะครับ หมายถึงไอ้ซอมบี้เนี่ยมันมาเยอะมาก แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกต้นไม้เรารับไหวอยู่แล้ว นี่ครับพี่เหลือครึ่งตัว ตายเลยครับเอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลย ไอ้ซอมบี้พวกนี้มันต้องมาอยู่ในบ้านเรา เอาเราก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย